เป็นกรรมแล้วเมื่อกี้ผมจะกดอัดไปกดจบ turn แล้วดูดิผมเสียหายขนาดไหน เล่นเสียแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเมื่อกี้ดีๆไม่ใช้ ตายแล้วฮะ โอ้ย ผมไม่น่าก็จบ turn ไปเลยเมื่อกี้มีมุกชนะแล้วอะ เฮ้ย โอเค เข้าใจไหมฮะ เกิดเป็นคนล้มแล้วต้องลุกนะฮะ ชาร์จแบตก่อนโอเค จะต้องโทษแก แกมัน แกผิดคนเดียว แก นั่นแหละฮะ ก็มารู้นะฮะไม่เคยโทษตัวเองหรอก ดั่งคำที่ ฟังมาจาก ลุงผีนะฮะ ก็คือ โทษคนอื่นเห็นเท่าภูเขา โทษของเราเห็นเท่าเส้นผม ตดคนอื่นเหม็นเบื่อเราเหลือทน ตดของตนถึงเหม็นไม่เป็นไรนะฮะ ก็เขาเคยพูดเอาไว้นะฮะ ก็ถึงร้านละ เขาถึงร้านเขาเล่นเกมผีมา เราถึงเหมือนกัน เราถึง10สัญญาเลยถึง10ซับเมื่อไหร่นะฮะช่องใหม่ ไฟในไฟดีมาแน่ฮะ เสร็จแล้ว คู่ต่อสู้ที่คุณคู่ควร อันดูอินพบกับ วาริรา
อันดูอินพบกับวาลีราแซงกรีนา
แสงสว่าง จะเข้าสู่ชัยชนะ ในนามของข้าข้าขอไร ทุย เฮ้ยเนี่ย ไอพวกเกรียน เกรียนเซรีน่าเออใช่ผมเคยมี ไอ้การ์ด อะไรสักอย่างนั่นแหละ ที่มันจะก๊อปปี้การ์ดคนอื่น ผมก๊อปปี้ได้เหรียญ
ปกป้องข้า
โหดมาก ไม่นะ ให้รู้บ้างสิว่าไผ่เป็นไผ่ให้หนู turn ของฉัน stand and draw ไม่มีตัวให้ stand แล้ว หมอหมอหมอลงไม่ได้นะหมอ เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมาย เฮ้ยถูกตัวปะเนี่ย ปัง เนี่ย สายที่ผมเล่นนี่สายดีที่สุดแล้ว ฮิวตัวเองได้ ฮิวเพื่อนก็ได้ ไอ้ปลาหมึก เห็นปลาหมึกไหมฮะ ตรง มุมซ้ายล่างมุมขวาบน ปลาหมึก โอ้ย นี่แหละ สายนี้ก็ สายโลบ โลบหรือโลบอะไรนะโลบมั้ง ก็ดีอย่างนึง เพิ่มอาวุธได้ สายอื่นก็เหมือนกัน แต่สายเวทสายรักษาอย่างเรานี่ไม่เคยมี ไหนดูดิลบไป2มีใครเรียกหมอไหม
ดีใจที่ได้เจอ
เออ แต่ฉันไม่ดีใจที่เจอนาย ผมจะกวน มีใครเรียกหนูไหม พี่หมอขา เฮ้ย สยอง สยองขีด สยองเสียงตัวเองน่ะ เอาละฮะ ผมจะชนะคุณ ฮะ อะไรแล้วเหรอ พักพักบอส อยากออกไปเล่นกับเขาจังเลยอ่ะ
เราคุมเมืองนี้ลงไป เจ้าก็ไม่ได้หัวแหลมเท่าไหร่
เชิญเข้ามาดู มานี่เลย มาแล้ว ในนามของข้า ข้าขอไร
ยินดีที่ได้พบ
เลดล้ำเลดล้ำ6 นาทีแล้ว 2 2 2 3 1 1แกคงไม่ทำร้ายฉันหรอกนะ ใช่ไหม ที่จริงตัวนี้น่าอยู่คู่กับสายพาลาดิน คือว่าเนี่ยซิลเวอร์แฮนด์เนี่ยพาลาดินเรียกได้อะเมื่อกี้แกดูตัวฉันทำไม
เราคุมเมืองนี้ลงไป
ออกมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เยอะเกินไป เยอะจนรับไม่ไหว รับไม่ได้อีกต่อไป มอบหนึ่งให้คาทูนก็ได้อะ
เจ้ารู้รหัสลับของเราใช่ไหม
ไม่รู้เลยอะ เนี่ย
สลายไปซะ
ไม่ เอานี่ดีกว่า จบเทิร์น โอ้ย โอ้ย เร็วๆ เวลามีจำกัดแค่15 นาที ไม่รู้จะว่าคุณไม่เข้าใจหรอก พี่ไม่เข้าใจ ไม่นะ อย่า ไม่เอา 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 โอ้ มันเสียคาไลเฮ้ย หยอกมาดิ ปัง โอ้ย อะไรของพี่เยอะแยะ มา ผมจะรับเอง พี่ทำผมก่อน ผมไม่ได้ตั้งใจนะพี่ เอาไประเบิดจิต เพื่อเธอหน้าเราแล้วกันนะ เรียนะ เพิ่มคอหนึ่งอัน จบเทิร์นโอ้ อะไรนักหนาเนี่ย หมาตาย คุณฆ่าหมา แกเอ้ย เฮ้ยทำไมสองตัวนี้เขาต้องเอาอยู่เนี่ย ทำไมแกไม่ไป ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น ไม่อาจเอ้ยมันไป ไม่ใช่ละ โอ้ turn ของคุณ Stand and draw ไล
ประตูเปิดแล้ว
ก็คือความสามารถเนี่ยฮะ ที่มิโลเนี่ยคือยั่วยุนะฮะ มันต้องโจมตีตัวนี้ตัวเดียวนะฮะ ส่วนความสามารถ ของ เสียงสุดท้ายก็คือเสียงสุดท้ายนะ ไม่ใช่แสงสุดท้ายนะฮะ อ่านกลับแล้วกลับเอ้ย นี่ตัวฉันนะ อะไรเนี่ย เฮ้ยเท่ ใช้ได้ไหมเนี่ย ไป ก็ไงพานี้ก็ขอ มา ก็ขอจบก่อนพี่นี้นะครับ ไม่เดี๋ยวจบดิ เอาง่าย โอเคยังไงพานี้ก็ขอจบก่อนพี่นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะครับ เกม Eat Fun Fun with Game ครับ บ๊ายบาย